เราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปรู้จักกับพันไม้ทั้งสองชนิดกัน
นั่นก็คือ ดอกกุหลาบควีนสิริกิติ์และดอกดอนย่าควีนสิริกิติ์นั่นเองค่ะ
ใช่ แล้ววันนี้ครับคุณผู้ชมเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปรู้จักกับพันไม้ทั้งสองชนิดกัน ซึ่งมีชื่อที่สวยงามแล้วก็ไพเราะด้วยนั่นก็คือดอกดอนยาควีนสิริกิติ์รวมถึงดอกกุหลาบควีนสิริกิติ์นั่นเองครับซึ่งทั้งสองชนิดเนี่ยเป็นพันไม้พระนามของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้วยครับรวมถึงวันนี้เนี่ยจะได้ไปดูชมนิทรรศการด้วยเทิดพระเกียรติพันไม้งามนะครับที่ห้องสมุดจัดที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์แห่งนี้เลย ซึ่งจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
และตอนนี้ค่ะเราอยู่กันที่สวนสวัสดีนั่นเองค่ะ อย่างที่พี่แม็กบอกนะคะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปรู้จักดอกไม้2ชนิดค่ะ
ครับ
นั่นก็คือดอกกุหลาบควีนสิริกิติ์และดอกดอนย่าควีนสิริกิติ์นั่นเองค่ะ
มาดูกันที่ดอกแรกครับดอกกุหลาบควีนสิริกิติ์นะครับซึ่ง story ของเขาเนี่ยก็ไม่ธรรมดาครับเพราะว่าในปี 2513 เนี่ยทางประเทศฝรั่งเศสเนี่ยก็ได้มีการจัดการประกวดกุหลาบขึ้นนะครับรวมถึงดอกไม้ชนิดนี้เนี่ยได้รับรางวัลชนะเลิศด้วยนะครับและหลังจากนั้นครับผู้อำนวยการที่เรือนกุหลาบที่ประเทศฝรั่งเศสเนี่ยก็ได้มีการอัญเชิญพระนามมาพิไทยควีนสิริกิติ์เนี่ยเป็นชื่อของดอกกุหลาบสายพันธุ์นี้ด้วยและหลังจากนั้นนะครับคุณผู้ชม นักวิชาการต่างๆเนี่ยก็ได้มีการพัฒนาสายพันธุ์นี้รวมถึงใช้ต้นพันธุ์นี้เนี่ยเป็นต้นพันธุ์ในการทำลูกผสมนะครับของพันธุ์กุหลาบชนิดนี้เนี่ยให้แข็งแรงอีกด้วยเพราะว่าต้นเขามีทั้งลักษณะมีความแข็งแรงแล้วก็มีดอกที่ใหญ่รวมถึงสีสันของเขาเนี่ยเหลืองเหลือบส้มเนี่ยมีความสวยงามต่อๆกันมาจนถึงปัจจุบันนี้เลยครับ
ครับและมาดอกชนิดต่อไปครับนั่นก็คือดอกดอนย่าควีนสิริกิติ์นั่นเองครับน้องลลินส่วนตัวพี่ดิวชอบดอกนี้มากๆครับเพราะเขามีความสวยงามแล้วก็ในส่วนนี้เขาจะมีหลากหลายสีด้วยครับไม่ว่าจะเป็นสีชมพูออกบางชนิดก็จะออกเป็นสีแดงๆครับ และกลีบของเขาก็จะมี5กลีบด้วยกันครับซึ่งมีความสวยงามในส่วนของการบานของดอกชนิดนี้ครับเขาจะบานตลอดทั้งปีเลยครับ
โอ้และพี่ดิวรู้ไหมคะว่าที่มาของดอกดอนย่าควีนสิริกิติ์เนี่ยเป็นยังไง
มันเป็นยังไงเหรอครับน้องลลิน
เดี๋ยวลาลินจะเล่าให้ฟังนะคะ
ยินดีเลยครับ
เมื่อครั้งที่ ในหลวงในรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระราชินีเนี่ยเสด็จเยือนประเทศฟิลิปปินส์ทางมหาวิทยาลัยของประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยได้ผสมพันธุ์พันไม้ชนิดนี้ขึ้น และถวายดอกดอนย่านี้แก่สมเด็จพระราชินีได้ชมค่ะ และหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ทางสถานทูตและผู้เชี่ยวชาญในการผสมพันธุ์พันไม้เนี่ยได้ตั้งชื่อให้กับดอกไม้ชนิดนี้นะคะว่า ดอกดอนย่าควีนสิริกิติ์ค่ะ
ดอนย่าควีนสิริกิติ์
เพื่อเป็นเกียรติให้กับสมเด็จพระราชินีในรัชกาลที่ 9 นั่นเองค่ะ
ครับผม
และนอกจากนี้ครับคุณผู้ชมที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์แห่งนี้ยังมีนิทรรศการเทิดพระเกียรติพันไม้งามในสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งก็จะแสดงองค์ความรู้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นพันไม้พระนาม พันไม้พระราชทานนาม หรือพันไม้ทรงโปรด และยังมีมุมถ่ายรูปและบริเวณนิทรรศการกลางแจ้งให้ได้ชมและถ่ายรูปร่วมกันได้อีกนะครับ และสุดท้ายนี้ครับคุณผู้ชมต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนและ EP หน้าจะเป็นอะไรฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ